จากการที่นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสระบบบัญชีรายชื่อ และก็โฆษกของพรรคประชาชน ได้กล่าวถึงการชุมนุมของนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำ พันธมิตร เพื่อประชาธิปไตย ที่เตรียมจะระดมมวลชน ลงท้องถนนเพื่อที่จะขับไล่รัฐบาล ว่าคุณพริษฐ์บอกว่า พรรคประชาชนจะขอทำหน้าที่ ในฐานะพรรคการเมือง กลไกของสส ในสภาผู้แทนราษฎร และก็ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน ก็จะตรวจสอบ การทำงานของรัฐบาล ทั้งเรื่องกระบวนการยุติธรรม ชั้น 14 เรื่อง MOU 44 แล้วก็เรื่องเขากระโดงด้วย ผมเห็นด้วยกับ การประกาศจุดยืนของพรรคประชาชน ที่จะยึดมั่นในระบอบรัฐสภา ที่จะตรวจสอบรัฐบาล ผ่านกลไกของการเป็นพรรคฝ่ายค้าน แล้วก็เห็นด้วยที่พรรคประชาชนสนับสนุน ให้การเคลื่อนไหว หรือการชุมนุมของประชาชนไม่ว่ากลุ่มใด ก็ขอให้เป็นการชุมนุม ตามสิทธิขั้นพื้นฐาน ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นการชุมนุมในระบอบประชาธิปไตย ผมเห็นว่า ถ้าหากว่าการชุมนุมภาคประชาชน มีพรรคการเมืองมาหนุนหลัง มาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะเกิดข้อครหาและก็ถูกโจมตีจากฝ่ายรัฐบาลได้ เพราะว่าอย่างคุณนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ดักคอไว้ก่อนแล้ว ว่าการชุมนุม ขับไล่รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นมันมี เพียงกลุ่มเล็กๆไม่เกิดม็อบใหญ่หรอก มันเป็นแค่ก๊ก อนุรักษ์นิยม และก็มีพวกสีส้มเป็นกองเชียร์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพรรคประชาชนเข้ามาร่วมด้วยก็ จะเข้าทาง คุณณัฐวุฒิที่ออกมาตีปลาหน้าใสไว้ก่อนแล้ว เพราะการที่ พรรคประชาชนประกาศจุดยืนอย่างนี้ ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของการทำ การเมืองใหม่การเมืองรูปแบบใหม่ ของพรรคประชาชน และก็ยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวของประชาชน หรือว่าการเมืองภาคประชาชน เป็นการเคลื่อนไหวที่บริสุทธิ์ ไม่มีพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ก็อยากจะให้การชุมนุมที่จะเกิดขึ้น ขอให้เป็นเรื่องของ การเมืองภาคประชาชนกับรัฐบาล ไม่ใช่การเมืองของพรรคประชาชนกับรัฐบาล ผมก็ สนับสนุนจุดยืน และก็แนวทางและเห็นว่าการตัดสินใจ ที่ ไม่อยู่เบื้องหลังหรือไม่มาเกี่ยวข้อง กับการชุมนุมภาคประชาชนปล่อยให้ประชาชนเขา เคลื่อนไหวกันเอง จะเป็นกรอบป้องกัน ไม่ให้ ถูก ข้อครหาหรือการใส่ร้ายป้ายสี การต่อสู้ภาคประชาชน ว่ามีการเมืองหรือพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังได้ครับ